สวัสดีครับพบกับช่อง TINTIN เองครับ วันนี้เรามาถ่ายเบื้องหลังสนุกสนุกอีกแล้วนะ ชื่อเรื่องว่าอะไร
พี่สาวใจร้าย อี พี สอง
ถ้าให้ผมเล็บกินเล็บอยู่เล็บ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับไป
วันหนึ่งอะนะ ถ้าพี่กับแม่ไม่อยู่อะจะหุงข้าวกินเองไหม
แต่หุงข้าวกินเป็นไหม
หนูแค่พูดถึงเรื่องจรวดก็นั่นไง
ทำอะไรเป็นมั่งนอกจากใช้เงินแก้ปัญหาฮะ
ทำอะไรเป็นบ้างนอกจากชิงเงินแก้ปัญหารำคาญจนน้องจอแจ๊จะไปไหนด้วยก็
จะไปไหนก็จะตาม
ไม่ต้องห่วงนะ พี่นิดอะเคยไปแข่งจรวดมา
เราได้อันดับเท่าไหร่หรอคะ
อืมที่โหล
แล้วพี่พูดทำไมอะ
คุณได้ที่โหลคุณก็ไปพูดอวดเขาเนาะ
ที่หนึ่งค่ะ
อืมอันดับจริงคือที่หนึ่งใช่ไหม
หนึ่งในโหลไง
พี่ปุ๊กกี้มารอสอนหนูล่อนจรวดเหรอคะ
คนอย่างมันจะไปสอนแค่
อ่ะก้มหน้าเดินไปส่วนส่วนเทนทำอะไรเนี่ยนางเป็ด
ทำอะไรเนี่ยน้องเป็ดเชิญมนุษย์สองตัวออกไปเล่นไกลๆกันนะคะ
เห็นไหมถามไม่โดนด่าเพื่ออะไร
เย็นๆทำให้ใจเย็น แล้วกินอะไรทำให้หายใจร้ายครับ
ไม่มีค่ะเพราะเป็นคนใจร้ายอยู่แล้วนะคะ
จุดหน้าก็รู้
ดูเต็มนะหนึ่งสองแล้วก็ปาออกไปเลย
ดูนะดู step นะหนึ่งสอง
เขาแข่งล่อนนานนะคะ แต่เนี่ยมันกวนคนอื่นค่ะ
เฮ้ยเนี่ยแหละเป็นวิธีการฝึกถ้าคู่ต่อสู้มากวนคู่ต่อสู้
คู่แข่งคู่แข่งคู่แข่ง
คู่แข่งมากวน
เฮ้ยอย่าหลอกกันนะได้ตู้กดอีกแล้วเหรอ
คุณหวังให้มันเป็นอะไรครับ
ให้เงินค่ะแบงค์พันก็ได้ล่วงลงมาใช่ไหมคะถูกต้องมันไม่มีแล้วกล่องที่สองได้อะไรนะ โอ้ยยุ้ยโอบินชนเหรอ
ไม่ได้ทำนะคะไม่ได้ทำ
ทำไมคุณเลิกลักอ่ะ
เปล่าค่ะโชคดีพี่เกียจฟังมันบ่นอ้าวฟังโชคดีพี่ขี้เกียจฟังมันบ่น
อย่าค่ะอย่าฉีกชิ้นเดียวใช่ไหมได้ จรวดแกพังอ่ะดิแต่ถ้าตาฉันบอดอ่ะแย่
เอาไปทิ้งด้วย
เอาไปทิ้งด้วย
เขาใจร้ายเนาะ
ใช่ค่ะใจร้ายมากเลย เขาฉีกจรวดของหนูอ่ะ
ทิ้งไปอย่าบ่น
ค่ะ
เอาถามดี
ๆอยู่ในกล่องจะเห็นไหมล่ะ
อยู่ในกล่องจะเห็นไหมล่ะ
เออเออเออว่ะ
เออว่ะ
เดี๋ยวแกะออกมาดู
เอาอย่างนี้แพ้และรูบิกไหมล่ะ
เองท้าใคร
ท้าเธออะ
ไม่แลกหรอก
ไม่แลกหรอก
เล่นก็แพ้
เล่นก็แพ้ดิ
อย่าเห็นกินมันแก้วนะ
เออไม่กินมันแก้วก็ได้
แล้วจะไปกินอะไร
สับปะรด
จะอ้วนพาชายมาส่งห้องแล้วก็ทิ้ง
พาชายมาส่งห้องแล้วก็ทิ้งเหมือนเดาโมชัยเพื่อนรักใช่ไหม
มันไม่เหมือนไม่เหมือนดาวรถไฟ
สีเหลืองของคุณก็เหมือนกันเนี่ย
เอาไว้เห็นได้เหรอ
อุตส่าห์ซ่อนไว้เห็นได้เหรอ
วางไปที่มือก็
อะไร
วางโอ้ยวางไว้ที่
ก่อน
สุพูดพูดดีๆตกใจ
มามาพี่สาวใจร้าย
มาเล่นกับชายเว้ยพวกเองไม่เกี่ยว
โอเค
เองท้าใครฮะอ้วนลงดิ
เฮ้ยผมยังอ่อนอยู่
ผมผมสู้ไม่ได้หรอกผมก็ยังอ่อนอยู่
โอเคผมสู้ไม่ได้หรอก
แข่งดิ
ยังอ่อนอยู่
นี่คือเบื้องหลังการปราบ
นี่ดีใจกับหนูหน่อย
เฮ้อดีใจโอ๊ยรำคาญเว้ย
เห็นนิดนึงค่ะ
จำไว้ว่าอย่ามายุ่งกับพี่
แล้วก็ไป
เฮ้ยกี้ทำไมทำร้ายของน้องแบบนั้นน่ะ
กี้ทำไมทำแบบ
กี้ทำไมทำแบบนั้นไม่คุยกับน้องให้ดีอ่ะ
กี้ทำไมทำแบบนั้น ไม่คุยกับน้องดีๆอ่ะ
ไม่อยากนั่งใกล้ด้วยหรอก
เดี๋ยวก็เถิบมาฝั่งนี้
ไม่อยากนั่งใกล้หรอก
อืม
โอ้ยเอ็งก็เถิบไปฝั่งนู้นสิข้าก็ไม่อยากนั่งใกล้มัน เชิญเลยจ้ะ โอ้ย โอ้ย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเบื้องหลัง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย